ตัวของมะนาวกับมะกรูดเนี่ยจะมีฤทธิ์ที่เป็นกรดนะครับสามารถที่จะไล่และกำจัดแมลงได้ ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพ น้ำหมักสมุนไพรที่เรามีอยู่แล้ว ให้มีคุณสมบัติดียิ่งขึ้น ประสิทธิภาพในการใช้งานสูงขึ้นสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการผ่ามะกรูดกับมะนาวแล้วก็บีบเอาน้ำเราจะใช้มะกรูด 5 ลูก แล้วก็มะนาว 5 ลูกควรที่จะเลือกมะกรูดกับมะนาวที่แก่แล้ว หลังจากที่เราผ่ามะนาวกับมะกรูดเรียบร้อย สามารถที่จะบีบผสมกับน้ำเปล่า หรือเป็นน้ำหมักที่อยู่ในกลุ่มของน้ำหมักไล่และกำจัดแมลง เราสามารถใช้ได้หมดเลย ปริมาณที่เรานำมาใช้วันนี้นะครับก็คือ 1 แก้ว ตัวน้ำเปล่านะครับตัวนี้เราจะใช้ 1 แก้วเช่นเดียวกัน ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการผสม เมื่อเราผสมกันเสร็จนะครับเราก็จะปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนำไปใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการการหมัก เราจะใช้ในอัตราส่วน 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร การนำไปใช้งานนะครับเราจะนำไปฉีดพ่นกับพืชผักต่างๆนะครับฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มนะครับให้โดนทุกส่วนแล้วก็ฉีดพ่นในช่วงเย็นใช้งานกับพืชได้ทุกชนิด สามารถที่จะไล่และกำจัดแมลงได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงปีกแข็งแมลงกินใบ รวมไปถึงพวกหนอนต่างๆ เพลี้ยต่างๆ โดยคุณสมบัติของน้ำหมักชีวภาพเองก็สามารถที่จะไล่และกำจัดแมลงได้อยู่แล้ว ตัวของมะกรูดกับมะนาวเองก็สามารถที่จะไล่และกำจัดแมลงได้ เมื่อเรานำสองอย่างมารวมกันนะครับเราจึงสามารถที่จะใช้ในการไล่และกำจัดแมลงได้หลากหลายชนิดยิ่งขึ้น ครอบคลุมไปถึงพวกแมลงต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันสำหรับท่านที่มีน้ำหมักในกลุ่มของน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงท่านก็สามารถที่จะนำเอาสูตรนี้ไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้ สูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ